สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบใกล้ตัวเรามากๆเลยค่ะ ความปลอดภัยของอุปกรณ์พกพา พวกมือถือแท็บเล็ตที่เราใช้กันทุกวันนี่แหละค่ะ เดี๋ยวนี้มันสำคัญมากจริง ๆนะคะ อย่างบางโรงพยาบาลเนี่ยถึงกับใช้แท็บเล็ตแทนชาร์ตคนไข้กระดาษไปแล้วด้วยซ้ำ
ครับ ซึ่งพอเราพึ่งพามันมากขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเรื่องส่วนตัว เรื่องงาน หรือแม้แต่ข้อมูลที่ละเอียดอ่อนแบบนั้นนะครับความปลอดภัยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นใหญ่ตามมาเลย วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย มันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วเราจะป้องกันตัวเองกันยังไงได้บ้างครับ
ค่ะ งั้นเริ่มกันที่เรื่องการเชื่อมต่อก่อนเลยนะคะ อุปกรณ์พวกนี้โดยเฉพาะในองค์กรอย่างโรงพยาบาลเนี่ย เขาเชื่อมต่อกันยังไงให้ปลอดภัยเหรอคะ ส่วนใหญ่ก็ผ่าน Wi-Fi ใช่ไหม
ใช่ครับ หลักๆก็คือ Wi-Fi แหละครับ ซึ่งในองค์กรเนี่ยเขามักจะแบ่งเครือข่ายเป็นส่วนย่อยๆครับ ที่เรียกว่า VLAN นะครับ เพื่อไม่ให้ข้อมูลมันปนกัน อย่างเช่น คนไข้ก็ใช้ Wi-Fi วงหนึ่งไป แต่ว่าหมอพยาบาลที่ต้องเข้าถึงข้อมูลสำคัญอย่างเวชระเบียนเนี่ยก็ต้องใช้อีกวงที่ปลอดภัยกว่า
อ๋อ ค่ะ มีการแบ่งโซนกันชัดเจน
ครับแล้วการตั้งค่าความปลอดภัย Wi-Fi เองก็มีหลายระดับนะครับ ตั้งแต่แบบเปิดโล่งเลย อันนั้นคือไม่ปลอดภัยเลยนะครับ ไปจนถึงแบบที่ใช้รหัสผ่าน WTPA2 ซึ่ง WTPA2 เนี่ยมันมีการเข้ารหัส AES มาช่วยทำให้การดักฟังรหัสผ่านเนี่ยมันยากขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะครับ
อืม ค่ะ
หรือถ้าต้องการความปลอดภัยแบบสูงสุดจริง ๆ ก็จะเป็นแบบ 802.1x ครับ อันนี้ต้องยืนยันตัวตนซับซ้อนขึ้นไปอีก เหมาะกับข้อมูลที่สำคัญมาก
ฟังดูก็มีหลายระดับความปลอดภัยเนาะคะ แล้วบลูทูธล่ะคะ อันเนี้ยเห็นเปิดทิ้งไว้กันเยอะเลย อันตรายไหมคะ
ก็เป็นอีกช่องทางที่ต้องระวังครับ คือถ้าเราเปิดทิ้งไว้ตลอดเวลาเนี่ย คนอื่นเขาก็อาจจะสแกนเจอเครื่องเราได้ง่าย ๆ มันมีการโจมตีหลักๆ อยู่ 2 แบบครับ คือ Bluejacking อันนี้จะเป็นพวกส่งข้อความโฆษณากวนๆ หรือหลอกลวงเข้ามา
อ๋อ เคยเจอเหมือนกันค่ะ แบบส่งชื่อแปลกๆมา
ใช่ครับ กับอีกอันที่น่ากลัวกว่าคือ Blue Snarfing อันนี้คือเขาแอบเข้ามาดูดข้อมูลในเครื่องเราไปได้เลย
โห ดูดข้อมูลได้เลยเหรอคะ
ครับ ทางที่ดีที่สุดก็คือปิดเมื่อไม่ใช้งานครับ โดยเฉพาะเวลาเราไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆ อย่างแผนกผู้ป่วยนอกในโรงพยาบาลอะไรแบบนี้ ยิ่งต้องระวังเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ต้องปิดเลยเนาะ ทีนี้มาดูเรื่องตัวเครื่องกับแอปพลิเคชันบ้างค่ะ มือถือเดี๋ยวนี้เรียกว่าสมาร์ทโฟนเนาะ เพราะมันมีระบบปฏิบัติการหรือ OS เหมือนคอมพิวเตอร์เลย อย่าง iOS นี่ก็มาจาก Mac OS ส่วน Android ก็มาจาก Linux แสดงว่ามันก็มีช่องโหว่ได้เหมือนกันสิคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการอัปเดต OS แล้วก็พวก patch แก้ไขช่องโหว่ต่างๆ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดอยู่เสมอเนี่ย สำคัญมาก ๆ เลยครับ ก็เหมือนกับที่เราต้องคอยอัปเดต Windows หรือ Mac OS บนคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องแอปพลิเคชันครับ ควรจะต้องติดตั้งจาก Official Store เท่านั้น อย่าง App Store ของ Apple หรือ Google Play Store ของ Android
ทำไมเหรอคะ มันต่างจากโหลดจากข้างนอกยังไง
เพราะว่าใน Store พวกนี้ครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็มีการตรวจสอบโค้ดเบื้องต้นมาระดับหนึ่งแล้วครับ การที่เราไปหาไฟล์ .apk จากเว็บข้างนอกมาลงเองเนี่ย มันเสี่ยงมากๆ เหมือนเราเปิดประตูบ้านรับมาแวร์เข้ามาเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนไม่มีคนคัดกรองให้ก่อน แล้วพวกที่ชอบไป jailbreak iPhone หรือ root เครื่อง Android ล่ะคะ ที่เขาทำเพื่อให้ลงแอปนอก Store ได้ หรือปรับแต่งอะไรได้เยอะๆ อันนี้อันตรายไหม
อันเนี้ยไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยครับ โดยเฉพาะกับเครื่องที่ใช้ทำงาน หรือว่าเก็บข้อมูลสำคัญสำคัญขององค์กร คือการทำแบบนั้นเนี่ย มันเหมือนเราไปทำลายระบบป้องกันที่ตัว OS เขาสร้างมาให้ครับทำให้แอปที่ไม่ประสงค์ดีหรือ malware เนี่ย มันเข้าถึงข้อมูลส่วนอื่น ๆ หรือแม้กระทั่งข้อมูลระบบได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
โห
เรียกว่าเปิดช่องให้โดนขโมยข้อมูล หรืออาจจะโดนควบคุมเครื่องจากระยะไกลได้เลยครับ การใช้เฟิร์มแวร์ที่คนอื่นปรับแต่งมาเองก็เสี่ยงไม่ต่างกันเลยครับ
ค่ะค่ะ อันนี้ไม่ควรทำเด็ดขาดเลยเนาะ ทีนี้มาเรื่องซิมการ์ดบ้างค่ะ เดี๋ยวนี้เราใช้ยืนยันตัวตนผ่าน SMS หรือ OTP กันบ่อยมากเลย มันมีความเสี่ยงอะไรไหมคะกับซิมการ์ดเนี่ย
มีครับ มีความเสี่ยงเรื่องซิมโคลนนิ่งครับ คือการคัดลอกข้อมูลในซิมการ์ดเราไปสร้างซิมอีกใบขึ้นมา ทีนี้พอมิจฉาชีพมีซิมที่เป็นเบอร์เดียวกับเราเนี่ย เขาก็สามารถดักรับ SMS หรือ OTP แทนเราได้เลย อาจจะใช้เข้าถึงบัญชีธนาคาร หรือโซเชียลมีเดียของเราได้เลยครับ
โห น่ากลัวมาก เหมือนโดนขโมยตัวตนดิจิตอลไปเลยนะคะ
ครับ แม้ว่าซิมรุ่นใหม่ๆ เดี๋ยวนี้อย่างซิม V2 เนี่ยจะมีการป้องกันเรื่องนี้ได้ดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่เราต้องระวังอยู่ครับ
ค่ะ แล้วถ้าสถานการณ์แย่สุดๆ คือทำเครื่องหายไปเลยล่ะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเครื่องขององค์กรที่มีข้อมูลสำคัญอยู่ด้วย
ครับ อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้สำคัญมากคือต้องมีการสำรองข้อมูลหรือ backup อย่างสม่ำเสมอครับ อันนี้เป็นการเหนียวไว้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ backup สำคัญสุด
แล้วก็ต้องเปิดใช้งานฟีเจอร์ติดตามเครื่องเอาไว้ครับ อย่าง Find My iPhone หรือ Find My Device ของฝั่ง Android พอรู้ตัวว่าหายปุ๊บเนี่ย ต้องรีบเข้าระบบไปสั่งล็อกเครื่องทันที หรือถ้าข้อมูลในเครื่องมันสำคัญมาก ๆ จริง ๆ ก็อาจจะต้องตัดสินใจสั่งลบข้อมูลจากระยะไกลหรือ Remote Wipe ไปเลยครับ เพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหล
อืต้องตัดสินใจเร็วเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วถ้าเกิดเราตามเจอพิกัดเครื่องแล้วเนี่ย ก็ควรจะแจ้งความแล้วก็ให้ตำรวจไปด้วยนะครับ อย่าพยายามไปตามคืนด้วยตัวเองคนเดียว มันอาจจะอันตรายได้
จริงด้วยค่ะ อันตรายเนอะ แล้วถ้าเป็นองค์กรใหญ่ๆล่ะคะ อย่างโรงพยาบาลที่อาจจะมีอุปกรณ์เป็นร้อยเป็นพันเครื่อง การที่ต้องมานั่งตามล็อกตามลบทีละเครื่องเองคงไม่ไหวแน่ๆ เขามีวิธีจัดการที่ดีกว่านี้ไหมคะ
มีครับ เขามีระบบที่เรียกว่า Mobile Device Management หรือ MDM ครับ มันเป็นซอฟต์แวร์ส่วนกลางที่ช่วยให้ฝ่าย IT ขององค์กรเนี่ยสามารถตั้งค่านโยบายความปลอดภัยต่างๆ ลงไปยังอุปกรณ์ทุกเครื่องได้จากที่เดียวเลยครับ
อ๋อ จัดการจากศูนย์กลางได้เลย
ใช่ครับ เช่น บังคับให้ทุกเครื่องต้องตั้งรหัสผ่าน ล็อกหน้าจอ กำหนดได้ว่าจะอนุญาตให้ติดตั้งแอปอะไรได้บ้าง หรือไม่ได้บ้าง ติดตามตำแหน่งเครื่อง หรือแม้กระทั่งสั่งล็อก สั่งลบข้อมูลจากระยะไกลได้หมดเลย อันนี้สำคัญมาก ๆ ครับ โดยเฉพาะถ้าองค์กรนั้น ๆ มีนโยบายให้พนักงานใช้เครื่องส่วนตัวทำงานได้ หรือที่เรียกว่า BYOD Bring Your Own Device ครับ MDM จะช่วยแยกข้อมูลงานกับข้อมูลส่วนตัวออกจากกันได้ด้วย
อ๋อ ค่ะ มีระบบแบบนี้นี่เอง สะดวกขึ้นเยอะเลยนะคะสำหรับองค์กรคำถามสุดท้ายค่ะ เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการเปิด Location Services หรือบริการตำแหน่งทิ้งไว้ตลอดเวลาเนี่ย มันมีผลเสียอะไรไหมคะ นอกจากเรื่องเปลืองแบตเตอรี่
หลักๆ ก็จะเป็นเรื่องความเป็นส่วนตัวหรือ privacy แหละครับ บางทีรูปที่เราถ่ายเนี่ย มันอาจจะมีการฝังข้อมูลพิกัดหรือ geotagging ลงไปด้วย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้
อ้าวเหรอคะ
ครับ มันก็ทำให้คนอื่นสามารถรู้ได้ว่าเราอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ จากแค่การดูข้อมูลในรูปถ่ายครับ ทางที่ดีก็คือเปิดใช้เท่าที่จำเป็นจริง ๆ ครับ
ค่ะ
และแน่นอนครับ พื้นฐานที่สุดเลยก็คือ การล็อกหน้าจอ ควรใช้รหัสผ่านที่เดายากๆหน่อย หรือถ้าเครื่องรองรับก็ใช้การสแกนลายนิ้วมือ หรือสแกนใบหน้าไปเลย จะปลอดภัยกว่าครับ
ทุกคนควรทำก็คือ อัปเดตระบบปฏิบัติการแล้วก็แอปให้ล่าสุดอยู่เสมอ ติดตั้งแอปจาก Store ที่เป็นทางการเท่านั้น ตั้งค่าล็อกหน้าจอให้ปลอดภัย แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการเชื่อมต่อต่างๆ ทั้ง Wi-Fi และ Bluetooth ด้วยเนอะ
ใช่เลยครับ ก็อยากจะฝากข้อคิดสุดท้ายไว้นิดนึงครับว่า อุปกรณ์พกพาที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันแทบจะเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของตัวตน หรือแม้กระทั่งความรับผิดชอบในงานของเราไปแล้ว อยากให้ลองใช้เวลาสักครู่หนึ่งลองสำรวจดูในเครื่องหลักที่เราใช้เป็นประจำทุกวันนี้แหละครับ ว่ามีแอปพลิเคชันไหน หรือมีการอนุญาต permission ไหน ที่เราเปิดให้มันเข้าถึงข้อมูลโดยไม่จำเป็นหรือเปล่า หรือมีฟีเจอร์อะไรที่เราเปิดค้างไว้ แล้วมันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงด้านความปลอดภัย หรือความเป็นส่วนตัวโดยที่เราไม่รู้ตัวไหม การลองปิดสิ่งที่ไม่จำเป็นเหล่านั้นดูเนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้เราได้ง่าย ๆ เลยนะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ ลองกลับไปสำรวจมือถือตัวเองกันดูนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ